สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนะครับฝนกระหน่ำลงมา หลายชั่วโมงนะครับ ก็ ยังไม่มีทีท่านะครับ จะหยุดตกเลยนะครับ ตอนนี้ เราจะพาทุกคนนะครับ ไปดูสวนผลไม้ ของพี่เขานะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับสวนของเรานะครับ ซึ่งสวนพี่เขานะครับ จะอยู่ใกล้คลองมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูระดับน้ำกันนะครับว่า อ่าตอนนี้นะครับ ระดับน้ำนะครับ ที่ฝนตกลงมาจะอยู่บริเวณไหนนะครับ เรามาที่สวน อของพี่นะครับท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านได้ปลูกผลไม้ไว้นะครับ ริมคลองนี่นะครับ ตอนนี้น้ำ ก็ท่วมถึงบริเวณที่ ของพี่เขาแล้วนะครับ นี่นะครับ สวนฝรั่ง นี่นะครับ ระดับน้ำ แรงมากนะครับ นี่นะครับ
ทุเรียนอู้ทุเรียนโตดีอ่ะ
นี่เป็นฝรั่งนะครับ ดูน้ำนะครับนู่นนะฮะ
เออทุเรียนแกโตดี
น้ำเชี่ยว เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สวนของพี่เขานะครับ อยู่ใกล้ บริเวณคลองนะครับ ที่น้ำไหลผ่านนะครับ นี่นะครับท่วมมาถึงนี่ นี่นะครับ สวนผลไม้นะครับ เป็นสวนละมุดนะครับ แล้วก็มีมะพร้าวมีกล้วยนะครับ เยอะเลยนะครับ ก็เป็นน้ำไหลผ่านนะครับ นี่นะครับ แต่เมื่อเช้านะครับ น่าจะถึงบริเวณตรงบ้านนะครับ แต่ตอนนี้น้ำก็น่าจะลดลงแล้วนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ นี่นะครับสวนละมุดนะครับ เป็นสวนผลไม้นะครับ นู่นครับ อืมดูท่อนะครับ นั่นนะครับท่อ ก็ลอยขึ้นตามน้ำหมดเลยนะครับ นี่นะครับ นู่นนะ ละมุดก็กำลังติดลูกเลยนะครับ น้ำท่วม น้ำป่าไหลหลากนะครับมาจากด้านบนนะครับตรงนี้
หา
โอ้นี่ละมุดเพิ่งปลูกใหม่ ท่วม
อย่าไปตรงนั้น ไปขี้ใส่พี่เขาทำไม
ตอนนี้พี่เขามาอยู่สวนนะครับเพิ่งออกไปเมื่อกี้นะครับ ผมก็เลยมาดูระดับน้ำ ที่สวนเขานะครับ นี่นะครับ ฝรั่งโตดี นู่นทุเรียนนี่นะครับทุเรียน น้ำท่วมนะครับ ต้นโตแล้วนะครับ อืมน้ำเยอะ
กำลังโตดีเลย
ไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับที่ เป็นทางที่ผมเข้าออกเป็นประจำนะครับว่าท่วม แค่ไหนแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ครับนี่นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่น้ำท่วมนะครับเป็นถนนที่เราเข้าออก เป็นประจำนะครับเส้นนี้นี่นะครับตรงนี้ปริมาณน้ำเยอะมากนะครับ นี่นะครับก็ถ้าผมคาดคะเนนะครับประมาณหน้าอกนะครับ หรือคอนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเราเดินไปอยู่จุดกลางนะครับตรงนี้เป็นบริเวณป่าอ้อยนะครับ น้ำก็ท่วมอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ ก็เส้นนี้ก็ประมาณสัก สองสาม วันนะครับก็ น่าจะออกไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรารอดูฝนฟ้านะครับว่าจะตกมาเพิ่มหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เยอะนะครับ ตกแค่ คืนเดียวนะครับเมื่อคืนตกทั้งคืนนะครับ นี่นะครับ
ได้ไหม โอ้ยลุยเด็กแกลุยแล้วแต้มก็กล้าลุย โอเคมาดิแต้มมาแล้ว ไปเห็นนั่นไหนไป
ไม่ลงไปหรอกมันลึก
แต้มกล้า
เดี๋ยวว่ายน้ำเลย
แต้มกล้า ดูแต้มดิโอ้ยขี่ไปมันก็ไป
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพาทุกคนมาดู ปริมาณน้ำนะครับตรงบริเวณสวนของเรานะครับนี่นะครับก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับปีนี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ